สวัสดีจ้า แสบตา วันนี้เราก็จะมา แกงส้มกวางตุ้งนะคะ เราก็จะตำเครื่องเองเพราะว่า ใช้เครื่องตำ ไม่ได้อรรถรสนะคะ เราจะ ตำเอง หอมฉุนมากเลยนะคะวันนี้จะมา เมนูแกงส้มกวางตุ้งนะคะ เราก็จะ ปลากระป๋องนะคะ ปลากระป๋อง ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็จะฟันตุ้งนะคะ ฟังตุ้งอ่อนๆของเรานี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ล้นหม้อเลยค่ะ มันก็ยุบเนาะ ก็เดือดนะคะ ปรุงรสเสร็จแล้วนะคะ ปรุงรสเสร็จแล้วนะคะ สำคัญก็เลยก็คือน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าผงชูรสแล้วก็ใส่มะขามลงไปนิดนึงนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูวันนี้ก็แกงส้มกวางตุ้งนะคะ